รายการนิทานอาเซียนเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเลย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการนิทานอาเซียน รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศนะครับในกลุ่มอาเซียนนะครับผ่านคำถามชวนคิดสนุกๆว่าจริงหรือไม่ครับจัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะครับพิธีกรคู่ของพี่ต้นก็คือพี่สมพงษ์ยู วันนี้นะจ๊ะที่สมพงษ์จะมาโชว์ความสามารถที่เสร็จทำอะไรฮะ จะใช้ดวงตาทำให้นมในแก้วลดลงแค่ใช้สายตาจ้องเพียงเท่านั้นโอ้โห หมูหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยแค่จ้องนมเนี่ยนะน้ำนมที่อยู่ในแก้วค่อยๆลดลงเลยเหรอฮะโอ้โห นี่แก้วธรรมดาธรรมดาใบนี้เนี่ยเหรอฮะ นี่นะฮะทำได้แล้วฮะใช่ฮะโอ้ อะแล้วทำไงฮะให้น้องๆดูแก้ว เราจะใช้กระแสจิตใช้สายตาจ้องให้นมลดลงครับ ถ้าทอนแล้ว จงลด จงลด ลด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 อีกลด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 เฮ้ยเฮ้ยลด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  หยุด โอ้โหเฮ้ย ลดจนหมดเลยอะเป็นยังไงอึ้งไปเลยละสิ <laughs> อึ้งครับแต่ว่ายังครับอะไรฮะยังไม่อึ้งพอครับเพราะว่าเรื่องของพี่ต้นนะครับวันนี้นะครับเป็นเรื่องของประเทศไทยเนี่ยอึ้งทึ่งแปลกกว่าเยอะเลย นะครับจริงเหรออ้าวที่ภาคเหนือนะครับเขาบอกว่าเมืองไทยของเราภาคเหนือเราเนี่ยมีเมนูที่ใช้กินกันตอนขึ้นปีใหม่นะครับนั่นก็คือลาบไก่งวงครับ น้องๆว่าที่เมืองเหนือเราเนี่ยนะมีลาบไก่งวงกินกันจริงหรือเปล่าครับน้องๆว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ครับไอ้ เดี๋ยวเอางาแต่งลาบไก่งวงกินจริงอ่ะ <laughs> มั่นใจนะมั่นใจว่าเขากินจริงๆอ่ะไม่มั่นใจ <laughs> เอางี้ดีกว่าถ้าไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องตาอินกะตานานะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะไปพบพี่ปอมในช่วงกระดาษพับรับอาเซียนครับวันนี้นะครับแหมจะมาสอนพับเป็ดแล้วกลับมาช่วงหน้าเรามาฟังกันว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ไต่จอนนิทานแล้วจ้าไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลยครับ
นิทานอาเซียนประเทศไทย เรื่องตาอินกับตานา กาลครั้งหนึ่ง มีชายสองคน ชื่อตาอินกับตานา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งติดริมทะเล ทั้งสองออกไปหาปลาตามชายทะเลด้วยกันเสมอ หากคนไหนหาปลาได้น้อยหรือว่าไม่พอ อีกคนที่หาได้ก็จะแบ่งให้ เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง ทั้งคู่อยู่กันแบบมีความสุขตามประสาเพื่อนที่ดีต่อกัน อยู่มาวันหนึ่ง ตาอินได้พูดกับตานาว่า ตานา เมื่อก่อนพวกเรานะหาปลาที่เดียวกันมาตลอด ต่อไปเนี่ย ให้เราทั้งคู่แยกออกไปหาใครหามันซะ นายจะไปทางเหนือหรือทางใต้ก็สุดแท้แต่นายก็แล้วกัน แต่ถ้าใครหาปลามาได้ ต้องนำมาแบ่งกันนะ ตานามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ตาอินเสนอความคิดเห็นมานั้นก็เข้าท่าดี จึงตอบรับทันที เมื่อทั้งคู่ตกลงกันได้แล้ว จึงแยกย้ายกันออกไปหาปลา ตาอินนั้นชอบไปทางน้ำตื้น ซึ่งเป็นบริเวณหาดทรายแถวแถวริมคลอง ส่วนตานาก็ออกไปหาแถวน้ำลึกๆ เมื่อตานาหาไปเรื่อยๆ ก็ใช้สวิงช้อนได้ปลาฉลามตัวใหญ่ขึ้นมา และพากลับบ้านด้วยความดีใจ ผิดกับตาอินที่หาทั้งวันแต่ยังไม่ได้ปลาเลย เมื่อเห็นว่าเย็นมากแล้วก็เลยกลับมาที่บ้านตานา เมื่อเห็นตาอินเดินกลับบ้านมามือเปล่า ก็แกล้งถามตาอินว่า ตาอิน วันนี้ได้ปลามากี่ตัวล่ะ ตาอินจึงตอบกลับไปว่า แย่ว่ะ วันนี้ไม่ได้เลยสักตัว ตานาได้ทีจึงหัวเราะ อะไรกัน หาทั้งวันไม่ได้สักตัวเลยหรอ ดูข้านี่สิ ไปเดี๋ยวเดียวได้ฉลามตัวใหญ่มาหนึ่งตัว เอาอย่างนี้นะ ข้าจะแบ่งปลาตัวเนี้ยให้นายครึ่งหนึ่ง แต่ข้าจะเอาหัว นายเอาหางไปก็แล้วกัน ตาอินโต้กลับไปว่า มันก็จริงของนาย แต่ที่เราสัญญากันไว้ไม่ได้พูดแบบนี้นะ แต่พูดว่าหามาได้ก็แบ่งกันแค่นั้น ไม่ได้พูดว่าจะแบ่งหัวแบ่งหางกันแบบเนี้ย แบบนี้ข้าไม่ยอมนะ เมื่อตกลงกันไม่ได้ ทั้งคู่ต่างก็ยื้อแย่งปลากันอยู่อย่างนั้น ตาอยู่ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอีกคนมีอาชีพขายว่าว เดินผ่านมาพอดี และเห็นทั้งคู่เถียงกัน จึงเข้าไปถาม เกิดอะไรขึ้นเหรอพวกเจ้าทั้งคู่เนี่ยฮะ ตาอินกับตานาเมื่อเห็นตาอยู่เข้ามา จึงอยากจะให้ช่วยจัดการปัญหาเรื่องการแบ่งปลาให้หน่อย จึงพูดไปว่า ตาอยู่ ช่วยพวกเราหาทางออกเรื่องแบ่งปลาตัวนี้ให้หน่อยสิ ตาอยู่เมื่อเห็นทั้งคู่อ้อนวอนมากขัดเสียไม่ได้จึงพูดว่า ก็ได้ แต่ถ้าเราตัดสินไปแล้วพวกเจ้าทั้งคู่ต้องเชื่อฟังคำสั่งของเราด้วยนะ ไม่งั้นเราจะไม่ช่วย ตกลงไหม ตาอินกับตานาดีใจ และยอมตกลงว่าจะยอมรับคำตัดสินของตาอยู่โดยไม่มีข้อโต้แย้งอีก ตาอยู่จึงจัดการตัดแบ่งปลาเป็น3ส่วนและพูดว่า ปลา3ส่วนนี้ ข้าจะให้ตานาได้ส่วนหัวเพราะเขาเป็นคนหามาได้ ตาอินได้ส่วนหางไป สำหรับข้าได้ส่วนกลางตกลงตามนี้นะ เมื่อตาอยู่ว่ามาแบบนี้ ตาอินกับตานาจะไม่ยอมก็ไม่ได้ เพราะสัญญาเอาไว้แล้วว่าจะยอมรับคำตัดสินของตาอยู่ทุกอย่าง ทั้งคู่ก็จึงกลับมาปรึกษากันว่า เมื่อก่อนเราก็แบ่งกันกินของเราดีๆอยู่แล้วนี่นา ไม่น่าให้คนอื่นมาตัดสิน ซ้ำยังให้เข้ามาแย่งส่วนกลางของปลาไปกินอีก ตั้งแต่นั้นมา ทั้งคู่ก็ออกไปหาปลาเอามาแบ่งกันกินอย่างปกติโดยไม่ได้โต้เถียงกันเหมือนแต่ก่อนอีกเลย
มาถึงช่วงกระดาษพับรับอาเซียนกับพี่ปอมนะครับ วันนี้เราได้ฟังเรื่องตาอินกับตานาไปแล้วนะครับสองตาก็แบ่งปลากันไม่ลงตัวใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าจะให้สอนพับปลาพี่ปอมว่าจะซ้ำกับเทปอื่นๆนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาสอนสัตว์ที่อยู่แถวๆนั้นก็คือน้องเป็ดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพับเป็ดน่ารักน่ารักกันตัวหนึ่งนะครับ เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ เอาละขั้นตอนที่1นะครับ พับเป็นเส้นทะแยงมุม พับรูปสามเหลี่ยมนะครับ หาเส้นทะแยงมุม จากนั้นเปิดออกมา แล้วให้เรา พับเป็นหัวจรวดแหลมๆแบบนี้ ทำมุมด้านบนเสร็จแล้วก็ ทำมุมด้านล่างด้วยนะครับ ทีนี้เราอยากจะสร้างส่วนหางให้กับเป็ดของเรานะครับเราใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับพับเก็บมุมแหลมเข้าไป แล้วก็ไปดึงออกมาบางส่วน ถ้าน้องๆคนไหนชอบเป็ดที่มีหางแหลมก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่ชอบเราสามารถที่จะเก็บปลายหางแหลมๆเข้าไปได้อีกทีนึงนะครับ จากนั้นให้เราพับครึ่ง เอาละขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะพาส่วนคอเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นแหวกแง้มดูนิดนึงแล้วก็ดันเข้าไปด้านใน สำหรับ ส่วนหัวนะครับ เราใช้วิธี จับกดส่วนคอไว้ให้นิ่งๆนะครับแล้วใช้ มืออีกข้างนึงแหวกซอง แหวกซอง เมื่อจับ วางนอนราบลงก็จะกลายเป็นหัวของเป็ดนั่นเอง ส่วนปากเป็ดนั้นเราก็พับได้ง่ายๆนะครับคือใช้เทคนิคพับซิกแซกอีกแล้วก็คือพับไปทางด้านหลังครั้งหนึ่งแล้วก็ ดึงเอาเฉพาะตรงมุมแหลมโผล่ออกมา ขั้นตอนสุดท้ายอาจจะเติมตาให้กับเขา ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เป็ดน้อยนะครับที่อยู่บริเวณตรงที่ตาอินกับตานาตกปลากัน เวลาของช่วงกระดาษพับรับอาเซียนสำหรับวันนี้ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ว้าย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 สนุกจริงๆเนาะคุณเอ้ย นี่มาทีไรพูดอย่างนี้โม้แล้วป่ะเนี่ยเอ้าสนุกจริงๆครับน้องๆครับรายการของเรานะจ๊ะนอกจากที่จะมีสาระแล้วนะสนุกอย่างเดียวเนี่ยเรายังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับความรู้ในกลุ่มอาเซียนด้วยนะจ๊ะจากที่ธงกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้อาเซียนจากพี่พงษ์กันเลยครับแล้วก็อย่าลืมนะจ๊ะไปสนุกกันต่อกับการประดิษฐ์ของเล่นกับที่โน่ในช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นวันนี้ที่โน่จะทำให้น้องๆได้รู้จักการทำตรอกดินสอลูกศรกันแดดง่ายๆนะจ๊ะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมเลยจ้าไปเลยครับเย้ เกร็ดความรู้อาเซียน เกร็ดความรู้ประเทศไทย ที่ตั้งนะจ๊ะราชอาณาจักรไทยหรือไทยตั้งอยู่บนคาบสมุทรอินโดจีนมีพรมแดนทิศเหนือติดกับพม่าและลาวทิศใต้ติดกับมาเลเซียและอ่าวไทย ทิศตะวันออกติดกับลาวและกัมพูชา และทิศตะวันตกติดกับพม่าแล้วก็ทะเลอันดามันนะจ๊ะ เมืองหลวงของเราก็ชื่อว่า กรุงเทพมหานคร พื้นที่มีประมาณ 513,120 ตารางกิโลเมตร นี่ขนาดใหญ่เป็นอันดับ3ของประเทศสมาชิก ธงชาติไทยธงชาติไทยนะจ๊ะนี่ชื่อว่า ธงไตรรงค์นี่ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะจ๊ะผืนธงเนี่ยแบ่งออกเป็น5แถบในแนวนอนประกอบด้วย3สีคือสีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนาสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย แถบที่อยู่ตรงกลางนะคะเป็นสีน้ำเงินมีความกว้างเป็น2เท่าของแถบอื่น ถัดออกมาทั้งด้านบนและด้านล่างเป็นสีขาวและแถบนอกสุดของด้านบนและด้านล่างเป็นสีแดง การปกครองของไทย จะเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นี่กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด แบ่งเขตการปกครองออกเป็น76 จังหวัดและ1เขตปกครองพิเศษนั่นคือกรุงเทพมหานครนั่นเอง ภูมิอากาศนะจ๊ะภูมิอากาศจะเป็นร้อนชื้น ฝนตกชุกแต่งออกเป็น3ฤดูกาล ฤดูร้อน เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมอากาศร้อนที่สุดในเดือนเมษา ฤดูฝน เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม ฤดูหนาวนะจ๊ะเราก็จะเริ่มกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์เลยโอ้โห
สนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับพี่โม่ วันนี้เสนอ ปลอกดินสอลูกศร
สวัสดีค่ะ พบกับพี่โม่ช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำ ปอกดินสอลูกศร เป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการนะคะทำยังไง อย่างแรก เราเตรียมผ้าค่ะ เป็นผ้าสีสันที่เรามีอยู่แล้วหรือว่าเป็นเศษผ้าเสื้อขาดกระเป๋าขาดแล้วก็เอามาใช้ได้นะคะ ก็เอามาทาบกับตัวดินสอดูว่าปลายจะขนาดสักเท่าไหร่ แบ่งเป็น2ส่วนค่ะ เอามาประกบกันนะคะ แล้วก็ลองวาดดูว่าลูกศรมันออกมาจะหน้าตาเป็นประมาณไหนตรงปลายลูกศรก็จะเป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมแบบนี้นะคะด้านปลายตรงนี้ด้านหัวก็เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็ตัด ตามรอยที่เราวาดนะคะ ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไป ก็เย็บนะคะ ก็เริ่มเย็บจากตรงด้านนี้ค่ะ สำหรับน้องๆที่อยากได้สองสีด้านหน้ากับด้านหลังไม่เหมือนกันก็ได้นะคะเราก็ใช้ผ้าสองสีประกบกัน พอเราเย็บเสร็จนะคะเก็บด้านปลายก็เราจะซ่อนปมไว้ด้านในของลูกศรค่ะชิ้นที่ประกบกันอยู่นะคะจะได้มองไม่เห็นปมด้านในค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ดินสอเอาปลายดินสอเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นลูกศรเหมือนปลายลูกศรนะคะ เสร็จแล้วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับน้องๆที่มีของเหลือใช้เก็บไว้นะคะเป็นการช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดเดี๋ยวเรามาทำของเล่นวันนี้เวลาหมดแล้ว พบกับพี่โมใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับเด็กๆนิทานของเราวันนี้โอ้โหสนุกมากเลยนะครับ และอยากจะรู้เสียเหลือเกินครับน้องๆต้นลาบไก่งวงเนี่ยนี่จริงหรือเปล่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่อง ไม่จริงครับโอ้ยไม่จริง <laughs> ใช่ครับเพราะว่าลาบไก่งวงนะครับเขามีกินกันจริงๆนะครับแต่เป็นอาหารนะครับของประเทศลาวนะครับแล้วก็กินกันตอนแต่งงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่นะครับส่วนคนเหนือของคนไทยเราเนี่ยเขาจะกินแต่ลาบวัวหรือลาบควายนะครับแล้วก็ลาบป่าก็มีนะครับอันนั้นแน่คนเหนือนะเองแต่ แม่นละครับบ่ได้ครับวัฒนธรรมไทยนะครับเราต้องรู้จักรักษานะครับอย่างพี่ต้นอยู่ภาคเหนือก็ต้องรักษาวัฒนธรรมภาคเหนือไว้นะครับพี่ต้นว่าเราต้องรักษาเพราะวัฒนธรรมเป็นเหมือนหัวใจของประเทศเราเลยโอ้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  แจกนิทานดีกว่าฮะ <laughs> เรานี้นิทานอะไรนะวันนี้อ้าวนิทานที่จะมาแจกวันนี้นะครับก็แจกกันเลยจ้ะ ติ้งโอ้โหนี่ครับนี่เลยครับนิทานดีๆครับเกี่ยวกับคิดถึงอยากบอกเธอคิดถึงอยากจะไปหานะครับเป็นชุดรางวัลแว่นแก้วครั้งที่10ครับ ออกเป็นของสำนักพิมพ์นามีบุ๊กนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับอ่ะเล่นต่อไปติ้ง นี่เลยครับโอ้ยฝึกลูกให้มีสมาธิด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ดินน้ำมันปั้นสนุกตอนสวนสัตว์ปลูกฝังศิลปะเสริมสร้างจินตนาการนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ MIS มากเลยครับขอบคุณครับเล่นต่อไปติ้งนี่ครับนิโมปลาน้อยหัวใจกล้าหาญนะครับมาเลยครับเป็นหนังสือพร้อม CD นะครับแหมน้องๆก็ไปอ่านกันได้นะครับขอบคุณบริษัท C1 Education จำกัดมหาชนมากนะครับขอบคุณครับเล่นต่อไปติ้ง นิทานอีสป ปั้นฝัน กระต่ายกับเต่านะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ปั้นฝันมากนะครับที่มอบให้กับเรานะครับขอบคุณนะครับ เล่นต่อไปติ้งนี่ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุทยานมรดกแห่งอาเซียนนะครับเป็น ที่สามารถที่จะเอาไปใช้กิจกรรมเกี่ยวกับบอร์ดนิทรรศการได้ด้วยนะครับน้องๆก็เอาไปทำกิจกรรมได้ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณบริษัทสกายบุ๊กจำกัดมากครับขอบคุณนะครับโอ้ยสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้นิทานของเราไปอ่านกันนะครับง่ายมากนะครับร่วมสนุกกันง่ายๆโดยการน้องๆไปอ่านนิทานนะครับจากเรื่องอะไรก็ได้นะครับแล้วมาเล่านะเวลาเล่าเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายเป็นคลิปไงครับแล้วก็อัพขึ้น Facebook นะครับให้พี่ๆต้นนะครับให้พี่สมพงษ์ให้พี่ๆทุกคนได้อ่านได้ดูได้เห็นว่าน้องเราเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหนนะครับและคนไหนที่ประทับใจเรารับหนังสือของเราไปกันเลยนะครับโอ้ง่ายมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอ่านนิทานแล้วอย่าลืมอ่านหนังสือเรียนกันด้วยนะครับการเรียนจะทำให้น้องๆมีพัฒนาการทางด้านสมองที่ดีขึ้นนะครับและมีความรู้ที่จะไปพูดคุยใครได้ด้วยนะครับเพราะการอ่านจะทำให้เราพัฒนาจริงๆนะครับอ้าววันนี้เราจะลากันไปแล้วครับเดี๋ยวฮะนี่แขกพิเศษ โอ้ใช่เลยครับโอ้ยลืมเลยวันนี้เรามีแขกพิเศษนะครับนั่นก็คือพี่โมครับพี่โมมาเลยเย้
มาแล้วค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะ
นี่จ้า
วันนี้พี่โมมาพร้อมกระเป๋านิทานอาเซียนนะคะ
จ้า
ในนี้กระเป๋านี้มีชื่อนิทานอาเซียน
ค่ะ
นะคะ มีพี่ต้น
ค่ะ
มีสมพงษ์มีพี่โม
ค่ะ ค่ะ
น่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
มีหลายสีด้วยนะคะ
<laughs> โอ้ยนี่หลายสีนะครับนี่สีดำอะไรนั่นนะโอ้นี่
หลายสีค่ะ
แจก น้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกกติกายังไงครับกติกา
ชอบไหมคะ กติกาง่ายมากค่ะให้น้องๆประดิษฐ์ของเล่นนะคะจากของเหลือใช้อย่างที่พี่โมสอนไปเมื่อคราวก่อนๆนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาทาง
ครับ
Facebook ก็คนที่ได้รับเลือกนะคะพี่โมจะส่งกระเป๋าไปให้ที่บ้านเลยค่ะ
โอ้โห น้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกนะครับอย่าลืมส่งกันเข้ามานะครับอ่ะวันนี้ลากันไปดีกว่าครับพบกันในคราวหน้ากับรายการนิทานอาเซียนลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เย้ ตัวอย่างตอนต่อไปสัปดาห์หน้าเป็นนิทานประเทศไทยเรื่องกำเนิดแม่น้ำโขงโอ้โหน้องๆน้องๆจะได้รู้นะครับว่าทำไมตราดึกถึงนี่เฉพาะแม่น้ำโขงโอ้ยและช่วงกระดาษทัดรัฐอาเซียนที่ตอนจะพาน้องๆไปทัดตราดึกกันนะจ๊ะเกร็ดความรู้อาเซียนของที่สมพงษ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของประเทศไทยโอ้ยไกลตัวจริงๆ และแน่นอนครับช่วงสนุกคิดประดิษฐ์ของเล่นกับทิโน่เราจะได้ทันตราดาวจากเศษผ้าอย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะ